กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันเช้าดีนะครับเป็นเช้าของ วันที่สิบห้าครับวันศุกร์ที่สิบห้าครับ อ่าเดือนพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้ออื่นครับสิบหกพฤศจิกายน อ่ารัฐบาลไทยนะครับจะประกาศ ผลฉลากกินแบ่งครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันแล้ว ครับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับ ได้มาแล้วครับซอง หกหมื่น นะครับซอง หกหมื่น ล่างอย่างเดียวนะครับได้มาแล้ว เอฟ ซี กับคอมเมนต์รอคอยกันนะครับก็มีผู้ถามหากันอยู่นะครับสำหรับซอง หกหมื่น นะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับถือว่าแอดวิไลสรุปไป เกือบทุกสำนักแล้วนะครับถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่สรุปไป ยังคงเหลือนะครับอาจจะเป็น ตัวเลขแนวทางนะครับ มาแบบเสาร์วันหวยออกด่วนๆกันเข้ามารอติดตามกันว่า ตัวเลขแนวทางนะครับเสาร์วันหวยออกก็คือมืออื่นนะครับ หรือว่าช่วงบ่ายๆ ครับในมือนี้นะครับก็คือถ้าใดมาแบบด่วนๆแอดวิไลจะรีบลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยนะครับ เอาครับเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับแอดวิไลปีกตัวมาจากงานกีฬานะครับ อ่าก็ได้มาอ่าสรุปคลิปแนวทาง สิบห้า สิบหกสำนักที่แตกตัวตรงครับงวดที่ผ่านมา ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันครับ อ่าปล่อยแนวทางไปแล้วนะครับสิบหกรวมอ่าสิบหกสำนักรวมเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ติดตามไปแล้วอ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาครับมาเช้านี้นะครับคือแอดวิไลบอกนะครับซอง หกหมื่น ได้มาแล้วนะครับรอติดตามกัน ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ เอามื้อนี้นะครับทางแอดวิไลก็เสร็จจากธุระ มาจากบ้านสวนนะครับมื้อนี้ก็ว่าจะไป นัด รถเกี่ยวเข่าช่วงบ่ายๆบ่รู้ว่า <coughs> ขออภัยครับเพื่อจะนัดแอดวิไลแบบใดอีกนะครับ อ่ายังอีกอ่าธงหนึ่งนะครับยังบ่เก็บเกี่ยว เพิ่นว่าเพิ่นนัดช่วงบ่ายนะครับมื้อนี้นะครับอ่าช่วงบ่าย นะครับ บ่รู้ว่าจะได้เกี่ยวบ่นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มสุกคักแล้วนะครับ อ่าอีก สองสามมื้อไปนี้ถ้าบ่ได้เกี่ยวก็ต้อง อ่าทางอีสานเอิ้นว่าเขาลงนะครับต้องลงแน่นอนหักข้อห่วงแน่นอนนะครับ อ่าก็บ่ว่ากันนะครับแนวทาง รัฐบาลเด้อครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็ติดตามกันไปนะครับสำนักใดเฮามักเฮาชอบเฮาก็จังตามนะครับบ่ว่ากัน ครับสรุปร่วมไปเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าคุณพ่อคุณแม่ให้ความสนใจนะครับแอดวิไลฝากแชร์ออกไปนะครับ อ่าบางท่านก็คอมเมนต์มาว่า อ่าแอดวิไลสรุปตัวเลขแนวทางได้ดีมากยอดเยี่ยมนะครับอาขอกราบขอบบุญขอบคุณ แอดวิไลอยู่ได้กับพอกำลังแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ฝากแชร์ออกไปเยอะๆครับงวดนี้สิบหกพฤศจิกายน แอดวิไลภาวนาว่าอยากให้ตัวเลข ได้เข่าหลายๆสำนักนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะได้มีโชคมีลาภกันสู่ขู่สู่คนนะครับ อ่าแนวทางก็คือแนวทางครับคุณพ่อคุณแม่กะพิจารณาเอานะครับแอดวิไล ก็ถือว่าเป็นสื่อกลางนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักอ่าไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หลวงตานะครับ ล้วนแล้วนะครับก็อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันสุคน เพิ่นกะจังหานะครับข้อนวลตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮานะครับเฮาก็ให้กำลังใจกันไป อ่าสำนักใดเขาเฮาก็ดีใจนำนะครับอ่าบางเทียบางที่สำนักใดหลุดเฮาก็ต้องให้กำลังแรงใจกันนะครับ อ่าเพราะว่า แต่ละสำนักที่แอดวิไลคัดสรรมาลงทางช่องเฮานี่ก็ถือว่า อ่ามีตั้งแต่ นักคำนวณระดับมือโปรอ่าบ่ว่าจะเป็นนักคำนวณรุ่นเก่ากึกแน่ นักคำนวณรุ่นใหม่ไฟแรงแน่มีค่าเข้า นะครับปะปนกันไปนะครับนี่คือการนำเสนอของแอดวิไล เรื่องของตัวเลขแนวทางครับได้มาแบบใด นะครับแอดวิไลจะนำเสนอแบบนั้นนะครับ ก็คือต้องชัดเจนในเรื่องของตัวเลขแนวทาง นะครับบางเทื่อบางที่แอดวิไลก็อ่านคอมเมนต์นะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าก็มีอยู่นะครับเพิ่นว่าเอาคือบ่ให้ อ่าเซียนให้นักคำนวณเพิ่น แยกบนแยกล่างมาเลย อ่า เอฟ ซี ยังจะติดตามง่ายก็มีนะครับแต่ว่า แอดวิไลกับบ่มีนะครับอำนาจที่จะไป อ่าสั่งการเพิ่นใดนะครับก็คือเพิ่นส่งสูตรมัดร่วมมานะครับเขาก็ต้องเอายอมรับเอา นะครับเขาสิไปมีข้อเสนอว่าเอาคือบ่คำนวณมาให้ผมแบบนั้นคือบ่คำนวณมาให้ผมแบบนี้มันเป็นไปได้ยากนะครับ เอฟ ซี มันเป็นไปได้ยาก แล้วก็เป็นไปบ่ได้เลยนะครับเพราะว่าแอดวิไลไม่มี สิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นนะครับ นอกจาก เพิ่นสิปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เอาแค่นั้นนะครับ อาจังใดก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจนะครับ บางเทียบางที่มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าคือบ่แยกบนแยกล่างให้นะครับ อ่าก็คือแอดวิไลบอกอยู่ตลอดนะครับแอดวิไลไม่มีสิทธิ์อำนาจนะครับที่จะไปสั่งการเลย นะครับ เพิ่นคำนวณตัวเลขมาให้แอดวิไลนี่ก็ถือว่าบุญแอดวิไลหลายแล้วนะครับอ่าเพิ่นให้ความเมตตาทางช่องเฮานี่ก็ถือว่าเป็นบุญคุณ อันล้นพ้นแล้วนะครับไม่มีสิทธิ์สั่งการใดๆ นอกจากเพิ่นจะเปลี่ยนพลิกแพลงสูตรแต่ละงวดนั่นเป็นอำนาจของนักคำนวณเพิ่นเองให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจตามนี้นะครับ เอาครับพูดคุยกันมาพอสมควรนะครับ เพิ่งได้หกนาทีนะครับการทำคลิปสด จะพาคุณพ่อคุณแม่เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับซอง หกหมื่น ล่างอย่างเดียว งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อ่ะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับซองหกหมื่นล่างอย่างเดียวนะครับ งวดนี้วิ่งมาที่เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นิดนึงนะครับ อ่ากล้องเอียงนะครับ อ่ามุมกล้องเอียงนะครับอ่าเตรียมกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ ซองหกหมื่นล่างอย่างเดียวครับสิบหกพฤศจิกายนเบิงให้ดีนะครับงวดนี้ได้มาที่ แปด กับสอง แปดกับสองครับซองหกหมื่นนะครับมาทันเวลาพอดี นะครับได้มาทันเวลาพอดีโค้งสุดท้าย แปดกับสองนะครับเป็นล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ล่างอย่างเดียว อ่ะสำนักใดเด็ดสำนักนักดังหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มีตัวเลขแนวทางในใจอยู่แล้วนะครับคิดมักสองมักแปดสามารถจับใส่เลย อ่าผู้มักแปด เอาแปดไปจับใส่นะครับผู้มักสองเอาสองไปจับใส่ แล้วก็เลขวิ่งสำนักใดที่คุณพ่อคุณแม่ไว้วางใจที่สุดนะครับลองเอามาประกบเบิงนะครับ อ่าซองหกหมื่นนะครับอ่าเดี๋ยวแอดวิไลขอเว้านะครับเพื่อมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามอีกว่าของเก่าคือบอกมาเทียบนะครับคือซองหกหมื่นงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ให้เข้าใจตามนี้ถ้าหลุดแอดวิไลจะบอกเอามาเปรียบเทียบนะครับนอกจากตัวเลขแนวทางสิเข้าแอดวิไลก็ถึงจะเอามาเปรียบเทียบแล้วก็นับหนึ่งใหม่นะครับ อ่านับหนึ่งใหม่ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เป็น เอฟ ซี ขาประจำจะรู้ดี ถ้าไม่เอาของเก่ามาเปรียบเทียบแปลว่าแนวทางไม่เข้านะครับให้เข้าใจง่ายๆตามนี้แอดวิไลก็เคยเว้าอยู่ แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าเป็นหยังคือบอกของเก่ามาเปรียบเทียบ ก็งวดที่ผ่านมามันหลุดนะครับก็ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอามาเปรียบเทียบเพียงหยังนะครับคุณพ่อคุณแม่เอาให้เข้าใจง่ายๆตามนี้นะครับอ่าคือซองหกหมื่นงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดนี้นะครับได้แปดกับสองเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับแปดกับสอง แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ